โอ้ย มีตัวหนึ่งครับพี่น้อง มันมีปลาไหลอะ มันมี คันว่าพอได้กินก็พอได้กินครับ สิได้ขายก็ <laughs> อีกเรื่องหนึ่ง
หลังที่ 3 ของสระนี่
เอ้ย มีครับ หนึ่งแต้ม นี่ ครับผม <laughs> ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ยามแลงละกันพี่น้องครับ มื้อนี้ว่าสิพาพี่พาน้องมายามตุ้มปลาไหลพี่น้องครับ บ่ได้ใส่เบิ่งดอกเด้อ กะมาใส่ยามคืนคือเก่าล่ะครับ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนะครับ พอดีมีออเดอร์มานะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะ มาลองใส่นี่ สระนี่ครับ สระนี่ผมบ่ทันเคยได้เลยเด้อ หลายหลายปีแล้วนะครับ แต่ก็มาใส่เทื่อละหลังสองหลังนะครับ เอา เดี๋ยวจั่งใดไปลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้สิมีความหมานบ่พี่น้อง สระนี่นะครับ ฮอยเขาเจ้านี่ตัดหญ้า บ่แม่นเรียบร้อยแล้วบ่ตุ้มผมอะ เห็นตุ้มผมบ่ ผมถิ่มไป 2 คืนพุ้นเด้ครับนี่ เป็นหยังล่ะ เสียงปลาสวบบ้างครับ ถิ่มไป 2 คืนพี่น้อง มีออเดอร์มาพะนะ สิถืกบ่ ถ้าเป็นตาถืกอยู่เด้ครับ เป็นจั่งใด เหยื่อที่ผมใส่เด้อพี่น้อง จะสามอย่างเลยครับ แม่ อุ้ย ว่าแม่นหาย เดี๋ยวค่อยบอกเนาะ ยามก่อน ยามก่อน ว้าย เงียบกริบ หลังแรกเงียบกริบ เนี่ย นี่ครับ ถิ่มไป 2 คืนเน่าแล้ว มีกะปูครับผม สามอย่าง กะปู หอย แล้วก็เขียดลวกครับ ใส่ไว้นำกันเลย บ่มีดินนะครับงวดนี้ สิเป็นจั่งใด สิคือบ่ เขาเจ้าว่าสิเอาขึ้นไปกรุงเทพฯพะนะ แม่นสิได้ให้เพิ่นบ่เนาะ ใส่ไปแค่แปดหลังหนึ่งครับ เหม็นเน่า เหม็นเน่า เน่าเลยอะ ถิ่มไป 2 คืน โอ้โจะ สระนี่สองหลังครับพี่น้อง คือบ่หลังนี้ คันมีปลาไหลก็เป็นตาเขาอยู่นะ เงียบกริบพี่น้อง บ่มีตัวพานเลยวะ เหยื่อเน่าเลยวะ แม่ กินใส่ได้เลยบาดเนี่ย อื้อหือ สระนี่บ่ถืกอีกแล้วครับ อาจจะต้องถ่าน้ำลดกว่านี้ครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮาก็ลมหนาวมาแล้วเด้อ ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแหละ แต่ว่ามื้อเช้านี่รู้สึกว่าจะเย็นๆ เย็นเบิดมื้อเลยมื้อนี้ บ้านเฮา อีสาน บุรีรัมย์เด้อครับผม ไป สระนี่บ่ถืกครับ ใส่ไว้สองบ่ถืกเลย เดี๋ยวไปอีกสระหนึ่งครับผมสระเจ้าของ ติดตามเบิ่งคือบ่ ใส่ไปหกอยู่หั่น หม่องน้ำเลิกๆพุ่นละ หม่องผมมาใส่เบ็ดแล้วครับอยู่นี่ หน้าตีนบ้าน เดี๋ยว สระนี้ต้องแก้มือให้ได้ครับนี่ หกๆแบบนี้ มีลุ้นเด้ เดี๋ยวเบิ่งหูหนูก่อน เบิ่งแม่นควยหนูว่ะ โอ้อีหลี เจ้าตัดหญ้าครับ หนูคั่วบ้าน เอาเดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นครับ สระพุ่นสระเจ้าของหม่องกอไผ่ ที่เดิมประจำ ครับผม ไป อยู่หกหลังครับอยู่นี่ สระเจ้าของเนี่ย หกหลังเนี่ยยาวไปเนี่ย สิเป็นจั่งใด ย้านอย่างเดียวก็คือย่านหายแหละครับ ผมเห็นว่าอัน เฮ้ยอิหยังดิ้นๆ โอ้ปลาเข็ง ตัวงามอยู่หั่น เนี่ย ปลาเริ่มบืนแล้วพี่น้องลมหนาวมา เอาไปเบิ่งตุ่มเฮาครับ ย้านแต่หายปะตอนมาใส่นี่เห็นเบ็ดโฟมพี่น้อง ผมมา ใส่เบ็ดโฟม ไว้ เนาะ ชั่ว มา2 คืนเฮา มีปลาไหลบ่แถวนี้ ว้า เขียดลอยเลยครับนี่ หมานบ่ โอ้ยเละตุ้มเป๊ะ อีกหลังหนึ่งผมไปใส่วะ บ่ทันมีครับบ่ทันมีอยู่นี่ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเหมือนผมใส่ไว้ก่อนหลังนี้อีกหลังหนึ่งมั้ง มัน หมดแล้วดิมันหายแล้วดิ เอาเดี๋ยวค่อยหาครับ เบิ่งว่า <laughs> แต่ยางก็ยังยาก โอ้อยู่นี่บ่หายดอก มาเหยื่อ3 ชนิดเรา ตัดผลงานให้บ่มื้อนี้ ทำงานไหม <laughs> เงียบกริบ อุตส่าห์ใส่แบบว่า ให้อัน มันพ่นน้ำจักหน่อยเลยครับ หลังนี้บ่มี น้ำก็เริ่มลงแล้วล่ะ เอาที่ใส่อีกเลย เอานี่หลังนี้ พันไว้บางอย่างดี ติดตาม ผ่านบ่ หลังที่ 3 ของสระนี่ เอ้ย มีครับ หนึ่งแต้ม นี่ มีอยู่ปลาไหลนี่ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม จะรุ่นนี้แถววะเดี๋ยวนี้ นี่ครับ เหง้าแล้ววะ เขาแต่มื้อแรกแล้ว <laughs> เอาวางไว้ก่อน วางไว้นี่แหละ บ่นี่ดอก บ่ออกดอก จักสองมื้อก็ยังบ่ออก <laughs> ใส่เบ็ดโฟมนี่เป็นคัก ครัก เอา สามหลังสุดท้ายพี่น้องครับ สองหลังนั้นใส่เรียงกันเลย อันนี้หลังยาว ได้การบ่หลังยาวเฮา ได้ตามออเดอร์ไหมเนี่ย แม่ง หอยเขียดลอยเลยครับ โอ้ย มีตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ มันต้องสองมือจั่งซี้บ่ใส่อะ ไอ้ยะ อุ้ย ตัวงาม ตัวงาม มันมีปลาไหลอะ มันมี คันว่าพอได้กินก็พอได้กินครับ สิได้ขายก็ <laughs> อีกเรื่องหนึ่ง เอ้า อยากเทเหยื่อครับพี่น้อง หลังยาวเฮา คันเอาไว้อีกอะ เน่าแท้ๆ วางไว้กัน เบิ่งครับ ปูแบบเป็นตัวจั่งซี้เลย หอย เอา สองแต้มแล้วพี่น้อง นี่ เขาเจ้าใส่เบ็ดโฟมไว้นี่ ถืกหยังบ่นี่ นู่นเขาป่า นี่ เบ็ดโฟมครับนี่ เบ็ดโฟม บ่มากู้พร้อม บ่มากู้พร้อม ถืกบ่นี่ เฮ้ย อีกหลังหนึ่งเสือ เอาอยู่หลังนี้ก่อนพี่น้อง แม่นยังขวมอีกหลังหนึ่งมาดิ ช่วงนี้ก็ยาวไปพี่น้อง ดักปลาไหลอะ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ จนเขาออกฮวงนี่ที่เด็ดเลยเด้ จัดเหยื่อไส้เดือนหอมๆ เอา อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ อีกจักหลังนี่นะ ว้าย บ่ถืกว่ะ ครบแล้วครับ ได้บ่หลายดอกมื้อนี้ <laughs> ใส่แค่8หลัง สองตู้พะนะโอ้ย แต่ว่าหมายมันก็ ใส่ใกล้บ้านเนาะครับพี่น้องมันก็ หมายคนมาดุแล้วมายำดุ หาน้ำลงจักหน่อยนี่ซานี่ที่เด็ดคือกันครับพระเจ้าของนี่ หังแต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านมันสิหายง่ายครับ เอา บ่ตัดดอกไปเร็วๆเลย เดี๋ยวมีตุ่มสองง่าครับกำลัง สิใส่ง่าตุ่มเฮ็ดแล้วๆ เทศเบิ่งเดี๋ยวมาเทศเบิ่ง ตุ่มผมก็มีเฮ็ดเองแน่ ซื้อแน่ ไปสั่นแหละครับ ยามใดมีเงินก็ซื้อไว้ ยามใด มันก็เฮ็ดไว้ เอ้าอยู่รถพุ่นน่ะบ่มีดอก มาเบิ่งผลงานครับเดี๋ยวเทร่วมใส่กันแล้วกัน ใส่ละหลังใดมันถือ ออก บ่ออกง่ายๆดอก ตัวนี้ตัวงามครับ ตัวงามตัวงาม แล้วตัวนี้มาเทใส่ดีกว่า อย่าเหียทั้งอื่นเด้อล่ะ เอา ครบ หลักสูตร เอา ตื่มมาสองครับพี่น้องมื้อนี้ พอได้พัดอยู่ดอก ครับผม หนาวอีกจังหน่อยก่อนมันแท้ ปลาไหลเฮา มันหมายความว่าหามันเด้ <laughs> มันเป็นปลาไหลมันคือหนู โอเคครับผมพี่น้องกะ เป็นคลิปยามตุ่มเนาะใส่ไว้2คืนครับ ได้2ตัว8หลัง น้ำมันบ่ทันลดปานใดพี่น้อง แต่พอได้อยากได้กินครับ ได้2ตัวคือสิบ่ได้ขายดอก เอาเดอร์ขึ้นกรุงเทพเนี่ย ฮะ กะ สิได้ลำลาพี่น้องไปเท่านี้แหละครับผม จังใดฝากกดติดตามไว้พี่น้องครับ จังใดฝากกดติดตามไว้เนาะ ดักปลาไหล ฤดูกาลนี้นะครับ น่าจะหลายครับผม สังเกตว่าพ่อใหญ่หนุ่ยนี่บ่ทันได้เห็นใส่ปลาไหลเทื่อครับบ่ฮู้เพิ่นไปอยู่ไส เนาะพ่อใหญ่หนุ่ยคือคนในบ้านนะครับที่มีอาชีพหาทุกอย่างปลาไหลกบ ปลาอิหยังเพิ่นเอาเบิดนะครับแล้วก็ใส่หลายพร้อมแต่ว่าปีนี้เพิ่น ไปอยู่ทางอื่นนะครับ โดนๆเห็นเพิ่นเทื่อนึง โอเค ดูการนี้น่าจะมันครับผม ฝากกดติดตามไว้พี่น้องครับ อีกรอบนึงแล้วกัน <laughs> ฝากไว้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้แกงครับผมได้แกง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ